สิระ'มโน สองเหล่-หนึ่งเหลี่ยม ปลุกปั่นบงการหลอกใช้เด็ก อยากเป็นใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ของไทยโพสต์ ได้เอ่ยว่าที่รัฐสภาเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายสิระ เจนจาคะ สสกทม พรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่าได้รับมอบหมายให้อภิปรายประเด็นการขัดขวางขบวนเสด็จที่เป็นเหตุ ให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง และการปฏิรูปสถาบัน ซึ่งการอภิปรายจะเป็นสไตล์ของตัวเองแบบตรงไปตรงมา แม้จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่หากพูดด้วยความสุจริตใจก็ไม่ได้เป็นการละเมิดสถาบัน จึงเห็นว่าไม่จำเป็นต้องเป็นการประชุมลับ และสิ่งที่พูดจะชี้ให้ประชาชนเห็นว่าใครอยู่เบื้องหลัง และมีความตั้งใจที่จะล้มล้างสถาบัน รู้กันอยู่ว่ามีคนตาเหล่สองคน หน้าเหลี่ยมหนึ่งคน ใช้ผู้ชุมนุมเป็นเครื่องมือ ดูจากการไลฟ์สดมายังผู้ชุมนุมและมีการโพสต์ยั่วยุปลุกปั่น แต่ไม่ออกมาร่วมชุมนุมหรือเป็นแกนนำเอง แต่หลอกใช้เด็กและหลอกใช้ประชาชน เป็นเครื่องมือ มักใหญ่ใฝ่สูง อยากเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านเมือง เนรคุณบ้านเมือง นายสิระระบุ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสิระ ลากกระเป๋าเข้าสภา โดยภายในมีเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัว เพื่อ เตรียมพักค้างคืน